สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดแปลงนาลุงสังเวียนนะครับ อันอันนี้เรามาตามกันเป็นรอบที่สองนะครับ หลังจากที่ใช้ไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้ครับลุงปัญหาในแปลงนาของลุงรอบก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เอาตองแปดมาหมัก
ครับอีดีดครับ
ดีดเยอะเนาะ
อีดีดเยอะครับ
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ลุงหมักเป็นรอบที่สองแล้ว ผลลัพธ์ที่ลุงเห็น
ก็คงจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับเนี่ยมองดูแล้ว
เหลือไม่เยอะแล้วนะ
ครับ
แล้วข้าวขึ้นเขียวดีนะลุง
เหลือบางๆแล้ว
เขียวดีครับมองดูข้าว
ครับ
อืม ข้าวสวยนะลุง
อืม
ครับ
ตอนนี้ลุงว่าเหลือเหลือประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ที่
เหลือสักสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละประมาณนั้นแหละ
อืมคือมันจะหมดแล้วเนาะ
อืม
ครับจะหมดแล้ว
ซึ่งแปลงนี้ข้าวดีดเยอะมาก
ครับ
อ่า
อืมก็
เหลือแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะลุง
ครับถ้าเหลือนิดหน่อยแล้วเราก็เก็บเอาทีหลังเอา
อ่า
ครับ คือมันก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆเนาะลุงเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้ซ้ำก็คือจะลดไปเรื่อยๆ แล้วก็ผลผลิตก็จะกลับมา
ครับ
อืม อันนี้ก็เป็นรอบที่สองสำหรับของลุงสังเวียนนะครับ
รอบที่สอง ครับ
ข้าวสวยประมาณนี้ลุงประทับใจไหมคะ
ประทับใจครับ คิดว่า
ข้าวดีดลดลงเนาะ
ครับ
ข้าวเราได้เพิ่มแน่นอน
ครับ
อันนี้เป็นรอบ อันนี้เป็นรอบนาปีเหรอ มันเป็นนาปังครับ
รอบนาปังครับ
ครับ ของลุงทำข้าวสายพันธุ์อะไรครับ
อืม
สายพันธุ์ข้าวเหนียวสันปะตอง
สันป่าตองนะครับ
ข้าวเหนียวด้วย
ครับ
อืมทำข้าวเหนียวนะครับ โซนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนข้าวใกล้ๆออกอีกทีนะครับ ว่าข้าวดีดในแปลงนาของลุงเนี่ยมันลดไปแล้วเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือข้าวเขียวงาม
ข้าวเขียวสวยนะครับ
แล้วแน่นทั้งแปลงเลยเนาะลุง
ครับผม
แน่น
คือเราหมักเนี่ยดินเราก็ดี
ใช่
ได้ปุ๋ยให้ข้าวด้วยนะคะ
แล้วเขียวตลอดเลยนะลุงนะ
เขียวตลอดทั้งแปลง
ครับ
ใช่ อย่างที่เราเห็นค่ะทุกคนสวยงามมาก ซึ่งเจ้าของนาก็ประทับใจ เราก็ประทับใจเนาะที่ได้เห็นผลงานดีขนาดนี้
ครับ ครับ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
สังเวียนครับ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดหนึ่ง
ค่ะ อยู่ที่สุโขทัย
ทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยครับ
ทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ให้ดูข้าวสวยๆกันก่อนนะคะ ทุกคน ท่านใดอยากได้แบบนี้นะคะ ติดต่อมาด่วนๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ